อันแรกที่นำเสนอคือซับบาทหรือสะบาโตสะบาตดิจิตัลทำยังไง ก็คือว่าลองดูสิ ฝึกวินัยฝ่ายวิญญาณในยุคออนไลน์ โดยการที่เราควรจะมีช่วงเวลาพักจากหน้าจอ ประจำสัปดาห์ เอาวันจันทร์ห้าโมงถึงหกโมงเย็นจะเป็นช่วงเวลาฉันไม่จับมือถือ ไม่จับมือถือ ซึ่งไอ้พวกนี้จะช่วยเราคือคือเราทำตามคำของผู้ใดเราก็เป็นทาสของผู้นั้นน่ะ คือว่าถ้าเราไม่สามารถไม่จับมือถือหรือว่าไม่เปิดไถฟีดหรือไม่ทำอะไรได้ ทนไม่ได้ไม่ได้มันต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเนี่ย เรากลายเป็นทาสมันเสียแล้ว แต่เราต้องฝึกวินัยเพื่อจะเป็นเจ้านายมันมีบางช่วงเวลาที่ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วก็ผมเสนอเหมือนกับเราสะบาโตใช่ไหมเราสะบาโตวันอาทิตย์เราไม่ทำงานใช่ไหมแต่ว่าอย่าไปนอนอยู่บ้านเลยไม่ทำงานก็มาโบสถ์มานมัสการพระเจ้าให้เราลองจัดช่วงเวลาสั้นๆไม่ต้องเยอะก็ได้คนบางคนไม่ไหว หนึ่งชั่วโมงนานไปขอแปดนาทีแล้วก็เอาแปดนาทีก็ยังดีนะเอาเท่าไหร่ก็ได้ที่เริ่มฝึกไงฝึกเล็กน้อยก็ได้แต่ว่ามันเริ่มสร้างวินัยขึ้นในชีวิตที่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ล็อกเอาไว้เลยเวลานี้ของทุกสัปดาห์เนี่ยฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับ มือถือยุ่งกับไอ้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อะไรเลยแต่ฉันจะช่วยใช้เวลานั้นอธิษฐานเผื่อพี่น้องในคริสตจักรไมตรีจิตฉันจะใช้เวลานั้นเดินไปแจกใบปลิวหรือไป เยี่ยมเยียนคนอื่นหรืออะไรเนี่ยไปช่วงเวลาที่เราแยกออกและเพื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แบบมีวินัยเลยนะแล้วการทำแบบนี้สักเล็กน้อยสัปดาห์ละแปดนาทีสัปดาห์ละสิบห้านาทีก็แล้วแต่เนี่ยในทุกสัปดาห์มีนัดกันเนี่ย มันจะเริ่มเกิดวินัยฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นแล้วก็เป็นตัวช่วยเราที่เราจะไม่ตกเป็นทาสไม่อยู่ไม่อยู่ใต้คำสั่งของมันเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นทาสถ้าเป็นทาสจะไม่สามารถลาพักร้อนได้นะเออเจ้านายครับวันจันทร์ตอนห้าโมงถึงหกโมงเย็นผมขออนุญาตไม่ไม่ติดต่อกับท่านนะครับโดนแน่นะฮะเป็นทาสแต่นี่เราไม่ใช่ทาสเราไม่ใช่ทาสดังนั้นการทำซับบาทดิจิตอลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยฝึกวินัยเราแล้วก็ช่วยเราสามารถไม่เป็นทาสของเครื่องมือดิจิตอลต่างๆได้